สวัสดีครับทุกคน สวัสดีกับรายการพ่อเอื้อใจกล้านะครับ EP นี้นะครับเราจะพาทุกคนไปภูเก็ตกันครับ ไปกับน้องมะตูมนะครับ หลังจากที่เราไปเที่ยว 11 ปีที่ภูเก็ตใช่ไหมแล้วเมื่อวานเอื้อเพิ่งกลับมา แล้ววันนี้เอื้อก็ไปภูเก็ตอีกนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเอื้อไปภูเก็ตครั้งนี้ไปทำอะไรกันครับทุกคนครับ ไปเลยครับ ตอนนี้เราก็ถึงภูเก็ตแล้วนะครับทุกคนนี่ เดี๋ยวเราจะไปเข้าโรงแรมกันก่อนนะครับ เข้าโรงแรมแล้วจะไปไหนกันเดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงร้านกันเองนะครับ เราจะมาตามติดชีวิตอินดี้กันนะครับทุกคนที่เราบอกว่าเราจะมาภูเก็ตแล้วก็ทุกคนน่าจะรู้แหละเพราะว่าเราก็มาตามติดชีวิตอินดี้นะครับเดี๋ยวเราเอาของมาให้น้องด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันว่าวันลอยกระทง วันนี้เป็นวันลอยกระทงพอดีนะครับเดี๋ยวมาดูว่านางงามทุกคนจะลอยกระทงกันยังไงนะครับ ทุกคนอันนี้นางงามทั้งหลายนะครับ ทุกคน จะกลับโรงแรมกันแล้วจ้ามาไม่ทัน ชอบการถือถุงถ่ายรูปนะ เฮ้ย บ๊ายบายจ้า อันนี้ไทยแลนด์นะครับ ฟิลิปปินส์ สวยมาก อันนี้สาวๆนะคะบ๊ายบาย รู้ภาษาอังกฤษได้เป็นเลยฮ่องกง บ๊ายบาย สวยๆทั้งนั้นเลยจ้าทุกคน บ๊ายบาย โอ้ นี่ตัวจริงสวยมากครับ นี่สูงมาก นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่แมคโครภูเก็ตนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในจะมีอะไรให้เราซื้อไปฝากนางงามทั้งหลายบ้างนะครับ นี่นะครับเรามาซื้อของเพิ่มเติมนะครับ เป็นริบบิ้นนะครับ แต่ตอนนี้ริบบิ้นมันเป็นลายธงชาติมันไม่มีอ่ะ ก็เลยต้องหาแบบนี้ไปเดี๋ยวไปทำเพิ่มนะครับทุกคน จะไปรอดูกัน ตอนนี้เราก็ถึงโรงแรมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาประดิษฐ์ประดอยมะตูมช่วยทำหรือจะนอน จะช่วยทำหรือจะนอน อ่ะมานั่งทำธงชาติกัน ทำริบบิ้นกันนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เอาแค่นี้นี่น่ารักไหมมะตูมแบบเนี้ย I love Thailand ไหม
Yes.
ของ Thailand Thailand นี่เดี๋ยวเราทำอีกเยอะเลยนะครับทุกคนทำกัน2คนนะครับ คิดได้ปุ๊บก็ทำปั๊บเลยนะครับ นี่ อ่ะเดี๋ยวขอตัวทำก่อนนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะไปหาอินดี้กันครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมจะเอาไปให้น้องอินดี้แล้วนะครับทุกคนอ่ะปั๊วเรียบร้อยเก่งมากครับน้องมะตูม เดี๋ยวเราไปเจอน้องอินดี้กันคืนนี้นะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันรอบชุดว่ายน้ำแล้วครับทุกคน ตอนนี้นะครับอินดี้อยากได้ของนะครับเราก็ต้องวิ่งมาซื้อของให้อินดี้คือ ผ้าเช็ดตัวรองเท้าแตะตอนนี้เวลา 3 ทุ่มกว่าแล้วห้างจะปิดแล้วเราต้องรีบนะครับเพราะว่าอินดี้เพิ่งบอกเดี๋ยวหาก่อนอะไรดี โดเรมอนไหมไม่ได้โอ้เหนื่อย ของกินอีกต้องซื้อของกินอีกต่อไปรองเท้าแตะนะครับ เราจะเลือกให้อินดี้อันไหนดีนะ อันนี้ก็น่ารัก <laughs> อันนี้ดีกว่า เอออันนี้ก็ได้น่ารักดี อ่ะวันนี้ไม่เจอหรอก เดี๋ยวไปหารองเท้าแตะก่อนนะครับ หรือแบบนี้ดี โอ้กูเหนื่อยมากเลย วิ่ง4 คนร้อยมากวันนี้ อ่ะเดี๋ยวขอซื้อของก่อนนะครับทุกคน นี่นะครับเราก็ซื้อของกินมาให้ลูกเต็มเลยนะครับตอนนี้ มีทั้งขนมนะครับเป๊ปซี่นะครับ นี่แล้วก็ของที่น้องอยากได้แล้วก็ข้าว2 กล่อง พอน้องบอกว่าหิวมากจัดให้นะครับแล้วก็อันนี้ของชำร่วยอ่ะมาแล้วอินดี้ อินดี้จอห์นสัน อ่ะมาละ วันนี้นะครับมาเจอกับน้องอินดี้นะครับนี่ของที่น้องต้องการจ้า
อันนี้ต้องอุบไว้ก่อนหรือเปล่าอ่ะอ๋อใช่นี่
ไม่ต้องอุบหรอกกูทำไปแล้ว <laughs> เอาขอกำลังใจเขาหน่อยเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันรอบชุดว่ายน้ำแล้ว
ใช่เป็นวัน swimsuit นะคะ ก็พรุ่งนี้บอกเลยว่าโชว์คือเวอร์มากๆเป็นการแบบ
อ่า
มั่นใจว่ามิสแกรนด์ไม่เคยจัดสถานที่แบบนี้มาก่อน
อ่า
เวอร์มากแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่คอยเชียร์แล้วก็support อินดี้มาตลอดเนาะแล้วก็บอกเลยว่าพรุ่งนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะตอนนี้แขนอินดี้หายตายแล้ว
อืม <laughs> เดี๋ยวรอได้เลย
รอดูสุพรุ่งนี้ตายโดนด่าอีก
เออพรุ่งนี้โดนได้อีก
รอดูพรุ่งนี้ยังไงก็ออกมาดีแน่นอนเพราะว่านี่ตั้งใจมากๆ แล้วก็ฝากหยิบได้ไหมคะ
เออ
มีคนส่งของมาให้น่ารักมาก อันนี้นะคะ
สปอนเซอร์ใจดี
สปอนเซอร์ใช้คำว่าส่งมาเป็นลัง
เออนี่จะบอกว่าเป็นลังของจริงนี่นะครับนี่
นี่นะคะ จากร้านที่ต่อนะคะ ต่อแฮพี
ใครสนใจ hairpiece สวยๆแล้วก็แบบมีคุณภาพก็ไปทางพี่ต่อได้นะครับ
ขอโชว์หน่อยว่ามันแบบ คือ packaging คือหรูหราป้าหมาเห่ามาก
ดีมาก อันนี้เดี๋ยวดู IG นะครับใครสนใจก็ IG ตามนี้ได้เลยนะครับ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะพี่ต่อ
เออ
แล้วก็พรุ่งนี้สามารถติดตามได้ต่อจากนี้ใครที่แบบเอ้ยไม่ได้ซื้อบัตรจะทำไงดี สามารถดูได้ทางแกนทีวีนะคะ ใน Facebook แล้วก็ YouTube
โอเค
ยังไงก็ปังแน่นอนเพราะปีนี้มาเอามง ไม่ได้กินข้าวไม่เป็นไรเพราะไม่ได้หิวจะเอามง
เออ กินเยอะๆตอนนี้มึงต้องกิน
นี่ไง
<laughs> ดูจัดเต็มนะครับวันนี้ก็ไปพักผ่อนเพราะพรุ่งนี้ตื่นตี 4เนาะ
ต้องตื่นตี 2:30ค่ะเพราะว่าตี
โอ้
4ต้องลงมา touch up หน้าแล้ว
อ่ะเต็มที่บ๊ายบายจ้าเจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวไปแอบดูแป๊บๆวันนี้นะครับก็ตอนนี้เป็นเวลา8
บ๊ายบาย
โมงนะครับ8 โมงจะครึ่งแล้วนะครับก็ยังไม่ได้ออกเพราะว่ารอน้องมาตุมช้ามากนะครับตอนนี้ เนี่ยตอนนี้เราจะไปดูน้องอินดี้รอบชุดว่ายน้ำนะครับเราจะบอกไว้ก่อนว่าอาจจะไม่เห็นใกล้ๆนะครับแต่เขาก็คงแบบว่าให้แบบอยู่ระยะห่างๆเพราะว่ารันเวย์ที่นางงามจะเดินเนี่ยอยู่ไกลนะครับก็เดี๋ยวจะได้ดูใกล้หรือไกลแค่ไหนก็เดี๋ยวไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับไปดูกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาขึ้น รถนะครับเพื่อจะไปดูข้างในเพราะต้องเดินเข้าไปนู้นนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ดูใกล้ไกลแค่ไหนนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกัน
Alright,
ตอนนี้ กำลังใกล้จะเริ่มงานแล้วนะครับทุก
thank you very much.
คน
No live broadcasting here.
เราอยู่ที่ VIP นะครับย่อนขาได้
Okay. ไม่อนุญาตนะคะ ให้มีการไลฟ์สดใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
จะไลจ้า
International
กำลังจะเริ่มแล้วนะครับตอนนี้
2021 live from Chalong Bay, Phuket, Thailand. Today you're here with me. I'm Pamela Pasinetti and I'm the host for today's amazing event.
อันนี้แองโกลานะครับ ขวัญใจชาวไทยขวัญใจชาวไทย <laughs> บราซิลนะครับบราซิล เออ สวยมาก โอ้คนนี้เดินดีมาก โดมินิกันน่าจะใช่นะครับ โอ้เดินดีมาก เออ ตอนนี้เห็นอินดี้แล้วนะครับ
Miss Grand Guatemala.
นั่งตั้งนานเพิ่งเห็นรูปตัวเอง อันนี้ฮ่องกงนะครับทุกคน อินดี้มาแล้วอินดี้มาแล้วนู่นนู่นอยู่ข้างบนละ อินโดนะครับทุกคน อันนี้อินดี้มาแล้วนะครับทุกคน <laughs> อันนี้หน้าเหมือนอินดี้มาก แล้วผมทรงเดียวกันเลย อันนี้ญี่ปุ่นนะครับ Japan นะครับ แล้วเดินดีด้วย ลูกสาวจอยมากจอยอยู่คนเดียวเลย เออ อันนี้ฟิลิปปินส์นะครับ อ้าวบาง ฟิลิปปินส์นะครับฟิลิปปินส์
Miss Grand Thailand.
ต่อไปนะครับจะขึ้นเรือกันแล้วนะครับกลับไปขึ้นเรือกันนะครับ อินดี้อยู่ไหนเนี่ย อินดี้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  อินดี้มี2 คน <laughs> อ่ะจบแล้วจ้า